เพื่อนๆครับตอนนี้แอปพลิเคชัน TikTok เวอร์ชันล่าสุด เราสามารถตั้งค่าให้มันเลื่อนคลิปวิดีโอแบบอัตโนมัติได้แล้วนะครับ พอคลิปจบปุ๊บมันก็จะเลื่อนให้เราเองเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเอานิ้วปัดอีกต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชันนี้กันครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok ของเรานะครับ พอเข้ามาในแอปพลิเคชัน TikTok ของเราแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเลื่อนคลิปวิดีโอแบบอัตโนมัติเวลาที่คลิปจบแล้วเนี่ย ให้เราแตะค้างที่หน้าจอครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเราจะพบว่ามันมีเมนูเลื่อนอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเปิดใช้งานเลย พอเรากดเปิดใช้งานแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ขึ้นมาตรงนี้ครับ คือการเลื่อนคลิปอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนคลิปนี้ให้อยู่ใกล้ๆจบนะครับ ดูว่าจบแล้วมันจะเลื่อนอัตโนมัติจริงหรือเปล่านะครับ นี่มือผมอยู่อย่างนี้เลยนะ ไม่ได้จับหน้าจอเลย เห็นไหมครับ มันจะเลื่อนคลิปให้เราอัตโนมัติเลยทำให้เพื่อนๆสามารถวางมือถือแล้วก็ดูคลิปวิดีโอ TikTok ไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยไม่ต้องยื่นมือไปเลื่อนคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการหยุดใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ เราแค่กดเข้าไปที่สัญลักษณ์ลูกศรที่มีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นการหยุดการใช้ฟังก์ชันเลื่อนคลิปวิดีโออัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับ และเมื่อไหร่ที่อยากกลับมาใช้ก็แค่แตะค้างบนหน้าจอไว้จนมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เลือกที่เมนูเลื่อนอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ คลิปวิดีโอใน TikTok ของเราพอจบเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเปลี่ยนคลิปให้เราอัตโนมัติเลย และสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆพบว่าตัวเองยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ข้อที่ 1 ให้เพื่อนๆเข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชัน TikTok ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ใน Google Play Store ของเรานั่นเองนะครับ พอเข้ามาใน Play Store แล้วเลือกไปที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปต่อที่เมนูจัดการแอปและอุปกรณ์ครับ แล้วเราจะพบว่ามีแอปพลิเคชันที่รออัปเดตอยู่นะครับ ตรงนี้ง่ายๆเลยให้เพื่อนๆกดอัปเดตทั้งหมดไปเลยครับ หรือว่าเราจะเข้าไปดูรายละเอียดก็ได้นะครับ ว่ามีแอปพลิเคชัน TikTok รออัปเดตอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็กดอัปเดตได้เลยและถ้าเพื่อนๆอัปเดตแอปพลิเคชัน TikTok เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วยังไม่พบฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องเช็คว่าเพื่อนๆได้ลงชื่อเข้าใช้ในแอปพลิเคชัน TikTok แล้วหรือยังนะครับ ถ้าลงชื่อเข้าใช้แล้วยังไงก็มีฟังก์ชันนี้แน่นอนครับผม และนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ในแอปพลิเคชัน TikTok สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึ๋งหนืดฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ